กินยาก่อนครับ ทิ้งพี่มาก่อน กว่าจะเลิกตั้งหลายชั่วโมง ไม่งั้นพี่พากลับหอนะครับ
พี่มาได้ไงอ่ะ
เพราะพี่เดาได้ครับ ว่าต้องมีเด็กดื้อบางคนเนี่ยฝืนตัวเอง พูดแล้วก็น่าตีนะ นี่ถ้าพายุไม่บอกพี่ว่าลอเชียร์จะเลิกตอนเช้า พี่คงไม่รู้ใช่ไหมครับ ว่าน้องสกายจะฝืนตัวเองจนไข้ขึ้นอีกรอบแบบนี้
แล้วพี่จะห้ามผมเหรอ
ถ้าเรื่องนี้เนี่ย มันสำคัญกับน้องสกาย พี่ก็จะไม่ห้าม น้องสกายอาจจะไม่เชื่อพี่นะ พี่อาจจะดูกะล่อน ดูเจ้าชู้ ลมเพลลมพัดไปเรื่อย แต่ที่พูดว่า พี่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ เป็นเรื่องจริงนะ
วันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉัน